แต่แค่เงาของมันก็ทำให้หลวงตาคำรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจจนหายใจไม่ออก เขาหันขอบไปมองข้างหลัง แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงาว่างเปล่า หลวงตาคำเริ่มหวั่นไหว แต่ด้วยความเคยชินกับสากมืด เขาพยายามสะกดจิตตัวเองว่ามันเป็นเพียงภาพลวงตา คืนต่อมา เขาได้รับว่าจ้างอีกครั้ง คราวนี้หญิงสาวคนหนึ่ง อยากสาปเพื่อนบ้านของเธอให้เป็นอัมพาต หลวงตาคำไม่ลังเล เขาทำพิธีอีกครั้ง วาดชื่อเป้าหมายลงบนกระดาษ จุดเทียนสีดำ และท่องคาถา ขณะที่เขากำลังสาปแช่งดวงตาข้างซ้ายของเขา กลับรู้สึกปวดตาขึ้นมาอีกครั้ง แรงกว่าครั้งก่อน เมื่อพิธีจบลง เขาเงยหน้าขึ้นมองกระจก และต้องตกตะลึง ดวงตาข้างซ้ายของเขากลายเป็นสีแดงฉานเช่นกัน และครั้งนี้เงาดำในกระจกเริ่มขยับ มันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเขาจะยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม แต่ในกระจก ภาพเงาดำนั้นกำลังก้าวเข้าหาเขา ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นใน